Good job เตะกับภูพิง Good job เอาเตะรับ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  จะพึ่งพี่กำลังดีอยู่พิง เตะตรงนี้แหละ Very good อย่าเพิ่งไป เตะก่อนเตะก่อน ไปไหนแก เปลี่ยนสถานที่ ข้างสนามนะคะ ถ่ายคลิป ลูกเตะฟุตบอลด้วยกัน โอ้ Good job, good job. เตะแรงๆผู้พันเตะให้เข้าโกเลย เตะเลยผู้พันเตะให้เข้าโกเตะ <laughs> ปวดนะ